บูชิโด วิถีแห่งนักรบญี่ปุ่นที่ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นร้อยร้อยปี ไม่ใช่แค่การฝึกเพื่อการต่อสู้ หรือการถือดาบเพื่อป้องกันตัว แต่บูชิโดคือหลักปรัชญาที่รวมเอาความกล้าหาญและเกียรติยศมาไว้ด้วยกัน มันเป็นแนวทางที่สอนให้ซามูไรใช้ชีวิตด้วยความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ และความเคารพทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ทุกอย่างในชีวิตของซามูไรล้วนถูกชี้นำโดยหลักแห่งบูชิโด และในทุกยุคทุกสมัย ความหมายของบูชิโดนั้นยังคงแฝงอยู่ในวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นทั่วไปในปัจจุบันเช่นกัน เมื่อพูดถึงบูชิโด อาจทำให้เรานึกถึงภาพซามูไรในชุดเกราะและดาบคาตานะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว บูชิโดคือแนวคิดที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น มันเป็นปรัชญาที่ช่วยให้ผู้คนค้นพบตัวเอง และฝึกฝนจิตใจให้มั่นคง เพื่อต่อสู้กับความท้าทายต่างๆ ในชีวิต ไม่ใช่เพียงเพื่อเตรียมพร้อมในสนามรบ แต่เพื่อให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเข้มแข็ง และมีจุดมุ่งหมาย เรามาสำรวจบูชิโดไปด้วยกันครับ และเรียนรู้ว่าหลักการเหล่านี้สามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร บูชิโดเกิดขึ้นในยุคสมัยที่ญี่ปุ่นเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความขัดแย้ง ซามูไรเป็นกลุ่มนักรบที่ปกป้องผืนแผ่นดิน และรักษาความสงบเรียบร้อย แต่เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ซามูไรยังคงยึดมั่นในหลักบูชิโดเพื่อนำทางตนเอง บูชิโดกลายเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิตที่ไม่จำกัดอยู่เพียงการต่อสู้ แต่ยังครอบคลุมถึงการใช้ชีวิตในทุกแง่มุมของพวกเขา เมื่อโลกภายนอกสงบสุข ซามูไรไม่ได้ละทิ้งวิถีของนักรบ แต่กลับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้ที่ฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ พวกเขาเปลี่ยนจากนักรบในสนามรบ เป็นนักรบในชีวิตประจำวัน และบูชิโดกลายเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นแนวทางที่ทำให้ซามูไรมีความหมายและความรับผิดชอบในทุกการกระทำ บูชิโดถูกถ่ายทอดผ่านรุ่นสู่รุ่น ไม่ใช่เพียงแค่การฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ แต่ยังเป็นการฝึกฝนจิตใจให้เติบโต การฝึกสมาธิ การพัฒนาสติ และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความท้าทายเป็นสิ่งที่ซามูไรยึดถือ เพราะพวกเขารู้ว่าการมีชีวิตที่มีความหมายไม่ได้หมายถึงการเอาชนะผู้อื่นเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการเอาชนะตัวเองด้วย คุณธรรมในบูชิโด หลักแห่งการใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติ ในบูชิโดนั้น ซามูไรจะยึดถือหลักคุณธรรมหลายข้อ ซึ่งเป็นเสาหลักที่ทำให้พวกเขามีชีวิตที่มีความหมาย เป็นเสาหลักที่ช่วยนำทางและฝึกฝนพวกเขาให้เติบโต และมีจิตใจที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น 1. อยู่ หรือความกล้าหาญ การเผชิญหน้ากับความกลัวและก้าวไปข้างหน้า ความกล้าหาญในบูชิโดไม่ใช่แค่การต่อสู้กับศัตรู แต่คือการเผชิญหน้ากับความกลัว ความลังเล และความไม่แน่นอนในชีวิต การก้าวไปข้างหน้าแม้ในยามที่เรารู้สึกหวั่นไหวและไม่มั่นใจคือสิ่งที่ซามูไรยึดถือ เพราะพวกเขารู้ว่าความกลัวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต การเผชิญกับความกลัวจึงเป็นการฝึกฝนที่ทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้น และเติบโตเป็นผู้ที่มีจิตใจมั่นคง สำหรับเราในยุคนี้ ความกล้าหาญในบูชิโดอาจหมายถึงการกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรค การก้าวออกจากพื้นที่สบาย การเปิดใจรับสิ่งใหม่สิ่งใหม่ หรือแม้แต่การยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ความกล้าหาญไม่ใช่แค่การต่อสู้กับสิ่งภายนอก แต่คือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ในใจของเรา และเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามมันไป 2. จิน ความเมตตาและใจดี การให้ความเห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือผู้อื่น ความเมตตาของซามูไรไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส แต่คือการมีจิตใจที่อ่อนโยนและให้เกียรติทุกชีวิตรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือศัตรู ความเมตตาคือการมองเห็นคุณค่าในผู้อื่น การเข้าใจความรู้สึกและความยากลำบากของคนอื่น และการพร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือ ในชีวิตของเรา ความเมตตาทำให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความหมายกับคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจคนที่กำลังลำบาก การฟังอย่างตั้งใจ หรือการเสียสละเวลาช่วยเหลือคนที่ต้องการ ความเมตตาช่วยให้เราเป็นคนที่คนอื่นอยากเข้าหา และสร้างความไว้วางใจในความสัมพันธ์ของเรา 3. กิ ความซื่อสัตย์และยุติธรรม การยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องและไม่ละทิ้งความรับผิดชอบ ซามูไรยึดมั่นในความซื่อสัตย์และไม่เคยละเลยความรับผิดชอบของตนเอง ความซื่อสัตย์คือการทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะยากลำบาก หรือแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นหรือรู้ก็ตาม พวกเขายึดถือความซื่อสัตย์เป็นเกียรติที่สำคัญ ในชีวิตปัจจุบัน การซื่อสัตย์และยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องทำให้เรามีจิตใจที่มั่นคงและมีความเชื่อมั่นในตัวเอง การรักษาคำพูดและทำตามสิ่งที่เรารับผิดชอบเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่าในสายตาของตนเองและคนรอบข้าง 4. มาโกโตะ ความจริงใจ การทำทุกสิ่งด้วยความบริสุทธิ์ใจ ความจริงใจในบูชิโดคือการทำทุกสิ่งด้วยใจที่เปิดกว้างและมีความโปร่งใส พวกเขาเชื่อว่าความจริงใจคือการทำให้ตนเองและคนรอบข้างมีความสุข ความจริงใจทำให้ซามูไรสามารถเผชิญกับทุกสิ่งในชีวิตโดยไม่ต้องหวาดกลัวการตัดสินจากใคร ในชีวิตของเรา ความจริงใจเป็นสิ่งที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและเชื่อมั่นในกันและกัน การแสดงความจริงใจในทุกสิ่งที่เราทำ ช่วยให้เราพบความสงบในจิตใจและสร้างความเชื่อถือในความสัมพันธ์ของเรา 5 เร ความมีวินัยและความเคารพ การควบคุมตนเองและการให้เกียรติ การมีวินัยในตัวเองช่วยให้ซามูไรเติบโตอย่างมีความรับผิดชอบและการเคารพผู้อื่นทำให้พวกเขามองเห็นคุณค่าในทุกคนรอบตัว ความเคารพคือการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างอ่อนน้อมและให้เกียรติ ในชีวิตประจำวันของเรา การมีวินัยช่วยให้เราจัดการกับสิ่งที่สำคัญ และการเคารพคนรอบข้างทำให้เราเป็นคนที่มีความสุข การให้เกียรติในความคิดและมุมมองที่แตกต่างช่วยสร้างความสมดุลและความสามัคคีในชีวิตของเรา 6 เซ ความสงบในจิตใจ การรักษาสติและสมาธิ ซามูไรฝึกฝนการมีสมาธิและความสงบเพื่อให้พวกเขาสามารถตัดสินใจในสถานการณ์ที่ท้าทายได้อย่างมีสติ ความสงบช่วยให้พวกเขาสามารถเผชิญกับความยากลำบากได้อย่างมั่นคง ในชีวิตประจำวันของเรา การมีสมาธิช่วยให้เรารับมือกับปัญหาและความเครียดได้ดีขึ้น การฝึกจิตใจให้สงบเป็นการสร้างพื้นที่ให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ด้วยความชัดเจนและตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล 7 เมโย การมีเกียรติ ชูกิ ภักดี ความภักดีในคุณค่าและการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่เชื่อมั่น ซามูไรยึดมั่นในเกียรติและภักดี พวกเขาไม่เคยทิ้งหน้าที่หรือความรับผิดชอบ การมีเกียรติคือการยืนหยัดในคุณค่าของตนเองและไม่หวั่นไหวตามกระแสภายนอก ในชีวิตของเรา การมีเกียรติคือการรักษาความภักดีต่อคุณค่าในตัวเอง และยืนหยัดในสิ่งที่เราถือเป็นความจริงและความดี การมีเกียรติทำให้เราเป็นคนที่เชื่อถือได้และเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น บูชิโดสอนให้เรายืนหยัดในเกียรติและความเข้มแข็งภายใน ไม่ใช่แค่เพื่อการรบในสนามรบ แต่เพื่อการเผชิญหน้ากับชีวิตในทุกแง่มุมที่ท้าทาย ขอให้เรานำวิถีซามูไรมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ให้มีความกล้าหาญในการเผชิญปัญหา ความซื่อสัตย์ในทุกคำพูด ความจริงใจต่อผู้อื่น และความสงบภายในใจ ชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่ามาจากการที่เรายืนหยัดในสิ่งที่เชื่อมั่น ขอให้คุณนำหลักการบูชิโดมาสร้างชีวิตที่เข้มแข็งและสงบสุข เช่นเดียวกับการเดินทางของซามูไรที่เต็มไปด้วยความหมาย ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ช่อง Dream Big Win Big เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจและแนวทางสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่และเปี่ยมไปด้วยความหมายในทุกก้าวของคุณ